อันนี้เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะเพิ่งซื้อมา นี่เป็นด้านหลังไพ่ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อน นี่นะคะสับไพ่อยู่ โอเค เอก็จะมาถามไพ่พระพิฆเนศถามไพ่พระพิฆเนศว่า อนาคต นะคะ อนาคตของช่องหมอดูออนมณีจันทร์นะคะจะเป็นยังไงนะคะ อนาคตของช่องหมอดูออนมณีจันทร์นะคะเอ๋จะเลือก3ใบนะคะ ปัจจุบันอนาคตอันใกล้ เดี๋ยวก่อน อันไหนดี อนาคตอันไกลสาธุรวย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  จริงๆอะ ตำรามันเป็นภาษาอังกฤษอะแล้วเอ๋ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอแปลได้เพราะว่าคือมันเป็นออราเคิลไง ออราเคิลนี่คือว่าเราสามารถตีได้ จากหน้าไพ่ เดี๋ยวก่อน ปัจจุบันนะในตำแหน่งปัจจุบันได้ไพ่ใบที่4 reflection ก็คือ เป็นการไข้คิดไต่ตองไข้ควรการวางแผนในปัจจุบันเนี้ยก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมีเรื่องต้องวางแผนเยอะ ในอนาคต อันใกล้เนี่ยก็เนี่ยเป็นไพ่ผู้ให้ พระพิฆเนศก็ แบ่งขนมนะคะแบ่งขนม ให้บริวารสุดที่รัก พระพิฆเนศเนี่ยมีบริวารคนสนิทนะคะชื่ออสิกะเป็นหนู ขนมท่านทรงโปรดขนมเนี่ยขนมราดู เป็นขนมที่แบบทำมาจากแป้งอะแล้วข้างในมันจะเป็นไส้หวานๆนะคะทำจากนม การแบ่งปันการให้การช่วยเหลือ อันนี้เป็นไพ่ที่หมายถึงการ รวบรวมสมาธิ เป็นไพ่พระพิฆเนศไอ้นี่อ่ะ เขาเรียกอะไรนั่งสมาธิเพ่งกระแสจิต แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า หลังจาก การนั่งสมาธิการฝึก เขาเรียกอะไรการฝึกทางกสิณทางอะไรเนี้ยก็ได้ก่อเกิดพลัง อันยิ่งใหญ่ ก็เป็นไพ่ที่หมายถึงมีพลังงานล้นเหลือค่ะ มีอำนาจมีพลังงานมาจาก รูปเนี้ยเหมือนหลับตาไงหลับตา แล้วก็ นั่งสมาธิ แล้วก็มีพลังงานแผ่ออกมาเป็นออร่า ไพ่ใบนี้หมายถึงมีพลังจิตก็ได้นะมีพลังจิตเพราะว่าอันนี้แปลจากหน้าไพ่นะ เป็นพลังที่มาจากภายในอ่ะ อาจจะหมายถึงหมอดูอ่ะที่ว่า สามารถดูดวงได้แม่นมากเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีพลังจิตสูงก็ได้